สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับ มีตัวอะไรบ้างนี่สุดพิเศษวันนี้เรามีไดโนเสาร์นะครับพ่นควันได้นี่ดูเลยอุ๊ยใจเย็นอ่ะอันนี้ horse ม้า orange horse ม้าสีส้ม horse elephant ช้าง elephant green elephant ช้างสีเขียว elephant dinosaur Tyrannosaurus นี่ดูนะครับ สุดพิเศษเลยใส่ไข่ลงไปฟึบเปิดสวิตช์ open นี่ดูออกไข่เหรอ ดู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 พ่นควันโอ้ เห็นไหมครับพ่นควันออกมาเลย อย่างเฟี้ยว นี่ก็ยัง buffalo โอ้ เห็นไหมครับ พ่นไฟ dog โอ้น่ารักเว้ย cow เออ โอ้ย โอเค บ๊ายบาย